เดี๋ยวเราเก็บท้องกันนะคะ เป็นท่าคุกเข่านะคะ ใช้ลมหายใจให้ดีนะคะลมหายใจที่ดีจะทำให้การยืดเหยียด การขยับของกระดูกสันหลังดีขึ้นนะคะ หายใจเข้าแอนท้องนะคะ เงยศีรษะขึ้นข้างบน ดึงไหล่ให้ห่างหู หนึ่ง หายใจออก คางชิดติดอกนะคะ โก่งหลังขึ้น ม้วนท้องมาให้สุด
เอาแล้วเอาแล้ว
โก่งหลังสูงสูง สอง ไป หายใจเข้า แอนหลังยืดคอขึ้นนะคะ หายใจออก คางชิดติดอกโก่งหลังสูงๆเลย ม้วนท้องมาให้สุด หายใจเข้า
หายใจ
หายใจออก อีกทีนึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างมุมนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยศีรษะขึ้นไป ขึ้นมาท่านั่งคุกเข่า โอเค ยังเป็นท่าที่ใช้ quadriceps เหมือนเดิมนะคะ น้ำหนักตกที่ tibial tubercle นะคะ พอ backward มาข้างนิดนึงปุ๊บ ม้วนท้องให้สุด โอเค ทีนี้ไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หย่อนก้นเหมือนจะนั่งลงที่ส้นเท้า หมุนอุ้งเชิงกรานไปหลังตัวไปข้างหลัง ใช้ quadriceps ดึงลำตัวขึ้นมาท้องไม่หลุด ไปค่ะ 8 ครั้งนะคะ 2 เซต ซิลิคอน smooth ขึ้น ดีมสวยค่ะ อลิชาสวย ดาวดีขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย โอเค ปาริชา โอเค ไกล ใช้ quadriceps นะคะ <laughs> นึกถึงขั้นใส่หมวกทำเลย
ร้อนที่บ้านร้อนไงเนี่ย แฟชั่นแฟชั่น
อ๋อ อ๋อ โอเค
เปลี่ยนสไตล์อาทิตย์นี้ต้องเปลี่ยนสไตล์ เรียนนอน พี่เน่ให้ทำกี่ที
8 ครั้ง 2 เซตค่ะ
ทำให้ครบทำให้ครบ ว่าไม่
ท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไป warm ด้วย downward facing dog นะคะ ขอ 8 ครั้งพอนะคะ 8 ครั้งเซตเดียว แต่ทำท่าให้ control ให้ถูก ครั้งแรกใครคงค้างได้ค้างก่อนนะคะ โอเค พร้อมนะคะ ปึ๊บ หายใจเข้านะคะ ยกท้องขึ้น เอ้ย ก้นขึ้น หายใจออกวางส้นเท้านะคะ เราจะไป downward facing dog นะคะ โอเค หายใจเข้านะคะ ยกส้นเท้า โลตัวมาข้างหน้า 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 ล็อกท่าที่ high plank ศอกชิดลำตัวนะคะ โอเค วางขึ้นมา สไลด์ตัวขึ้น หายใจเข้า ยกก้นขึ้นไปที่เพดาน
โคตรยาก
หายใจออกระวางส้นเท้า 8 ครั้งค่ะ ขอวอร์มในท่านี้นะคะ 8 ครั้ง ต่อเนื่องเลยนะคะ 8 ครั้งเซตเดียวนะคะ ใครล็อกท่าอยู่ล็อกให้ก่อนนะ ครั้งแรกๆอะค่ะ มันใช้ไตรเซปนะคะ ยังไม่เห็นสไลด์ขึ้นเลย <laughs> เป็นท่างู ที่ท่า high plank งอศอกที่ลำตัว ไม่หนูงอศอกที่ลำตัวก่อน ถ้าเกิดหนูค้างท่านี้ไม่ได้ หนูค่อยวางตัวลง อ่ะ เอาใหม่ ล็อกท่า high plank ใหม่ ล็อกมาที่ท่า high plank โอเค ท่า high plank ทีนี้งอศอกเนี่ยยังไม่งอศอกที่ลำตัวเลย หนูเอาตัวลงมาแล้ว หนูดูพี่ดาวเนี่ย หนูล็อกที่ท่า high plank ก่อน
แต่ไม่มีอ่ะพี่ให้มันสั่งสั่งต้มเลือดหมูอ่ะ
ท่า high plank เสร็จปุ๊บ ตัวอย่าเพิ่งลง หนูล็อกท่า high plank เสร็จ หนูต้องงอศอกที่ลำตัวแล้วค่อยลง ค่อยๆเลื่อนลง แล้วถ้าเกิดลงไม่ได้ ค่อยวางตัวลง พี่ดาวดูนะคะ ดูพี่ดาวนะ พี่ดาวทำสวยมาก หนูดูพี่ดาวให้เข้าใจก่อน พี่ดาวเขาจะมีช่วงล็อก นี่ปุ๊บ นี่เห็นไหมเนี่ย หนูอะแอนหลังลงไปเลย หนูไม่มีช่วงล็อกแบบนี้ ไม่ได้ใช้หน้าท้องเลย
เดี๋ยวหามุมก่อน
ถ้าเกิดหนูล็อกตรงนี้ไม่อยู่ หนูค่อยๆวางตัวลง ไม่ต้องรีบแอนหลังขึ้น
แต่มันไม่สะท้อน กูเบื่อมาก
แล้วก็สไลด์ขึ้น สไลด์ตัวขึ้นสิ แล้วก็ยกก้นขึ้น ยกก้นขึ้นยกก้นขึ้นยกก้นขึ้น พี่ดาวทำท่านี้สวยมากนะคะ
ขอถ่ายตอนขึ้นนะ
ทีนี้ถ้าต่อมาหลายคนทำดีแล้วนะค่อนข้างดีเลยที่จะให้ใช้ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ใช้ตรงนี้จังหวะที่เราเตะขาขึ้นแต่ พยายามให้ขาสองข้างเหยียดตึงตลอดเวลานะคะจังหวะที่เรางอเข่าชิดอก เพื่อมาชนศอกอ่ะให้ฮึบท้องไว้ให้มันอยู่ที่ศอกนะแล้วจังหวะบิดมันให้มันอยู่ที่ศอกเพราะบางคนมันฮึบท้องไม่อยู่อ่ะ เข่ามันตกมาที่ข้อมือ พอขึ้นมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะจบที่ downward facing dog ขอใช้ข้างขวาก่อนนะคะข้างขวาก่อนหายใจเข้าเตะขาขึ้น เหยียดตรงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอาใหม่เดี๋ยวขอทำข้างซ้ายให้ดู ปึ๊บมันเป็นอย่างนี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเหยียดขาขึ้นบางคนเปิดสะโพกอย่างนี้ไม่ต้องเปิดนะคะเราสูงแค่ไหนเอาแค่นั้นหายใจเข้า หายใจออกดึงเข่ามาดึงเข่ามาดึงเข่ามา ชนศอกบิดไปชนศอกกลับมาหายใจเข้าปึ๊บ หายใจออก ชนศอก ชนศอกข้างเดียวกันแล้วก็บิดไปชนศอกอีกข้างนึงแล้วก็กลับมาเหยียดขาทำข้างละ10 ครั้งนะคะเซตเดียวนะคะฮึบไว้ให้อยู่ เหยียดขาสองข้างตึงนะคะวางส้นเท้าให้ถึงแบมแบมชนศอกดี ข้างละ10 ครั้งเซตเดียวเลยนะคะ สิริกรไม่เปิดสะโพกนะคะเหยียดขาขึ้นไปตรงๆเฉยๆไม่เปิดสะโพกเหยียดเข่าให้ตึงค้าง ขาอีกข้างหนึ่งวางส้นเท้าลงเลยนะคะจังหวะที่เหยียดขาอีกข้างไปข้างหลัง ปึ๊บมาให้ถึงศอกอีกข้าง <laughs> ทำไมมันบิดดูลอยๆ ดาวสวยค่ะ ดาวไปจัดท่าน้องให้พี่หน่อย <laughs> ดูจังหวะน้องบิดมานะมันเหมือนไม่ถึงศอกอีกข้างปึ๊บ ถึงแล้วถึงแล้วโอเค ท่านี้ได้ยืดแฮมสตริงยืดน่องนะคะและได้ใช้ท้องนะคะใช้ลำตัวหัวไหล่นะคะ ฮึบท้องให้อยู่ โอเคนะคะทีนี้ท่าต่อไปจะเป็น sequence แล้วนะคะอ้าวใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค มันทำท่าละเซตนะมันเป็นท่าต่อเนื่องนะคะ ดูก่อนนะคะ พี่ทำเดี๋ยวพี่จะทำ ให้ดูสองครั้งก็คือเพื่อให้ดูขาและดูแขนเพราะว่ากล้องมันไม่เห็นมันไม่เห็นทั้งหมดนะคะ คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าเก็บท้องหนูจะไม่อย่างนี้อันนี้คือหลังแอนหนูจะไม่โก่งอย่างนี้หนูจะหาตรงกลางหนูจะต้องดูโก่งดูแอนปุ๊บหนูอยู่ตรงกลางตรงกลางคือการที่ท้องเก็บนะคะ ทีนี้หนูต้องฮึบท้องขึ้นจังหวะหายใจเข้าก็คือ เก็บคางชิดติดอกเอาศอกฮึบท้องให้ชนศอกกับเข่าฝั่งตรงข้ามกันหายใจเข้า ทุกอย่างโค้งลงมาหายใจออก ทุกอย่างขนานลำตัว เราจะไม่อย่างนี้ เราจะเกร็งลำตัว เพื่อให้เห็นแนวตรงกับลำตัว หายใจเข้า งอศอกงอเข่า โค้งมาฮึบท้องให้ถึงชนกันหายใจออก action เดี๋ยวทำข้างซ้ายให้ดูทีนึงนะคะ หายใจเข้าเก็บคางโก่งหลังศอก ชิดเข่า หายใจออก ค้าง เหยียดขาตึงเราจะเหมือนมีคนดึงมือเราไปตรงนี้ดึงมือไปทางศีรษะดึงเท้าไว้ข้างหลังมันเหมือนจะแยกจากกันเราจะไม่แอน เกร็งท้อง1 2หายใจเข้า หายใจออก ทำข้างละ10 ทีค่ะหนูไม่ต้องทำสลับข้างนะทำทีละข้าง ทำทีละ direction ก่อน เซตเดียวนะคะ พยายามดึงศอกให้ชิดเข่าเลยนะคะเกร็งลำตัวให้อยู่เหยียดขาตึงค่ะ เหยียดขาตึงแล้วเหมือนมีคนดึงเท้าเราไปข้างหลังไม่ใช่ดึงขึ้นข้างบนดึงเท้าไปข้างหลังลดขาลดสะโพกลงมาอีก ไปเกร็งท้องเกร็งหลังยืดแขนยืดขาไป ขนานพื้นไว้อย่า ไม่ต้องยกสะโพกสูง ให้มันแล้วเหมือนมีคนจะดึงแขนดึงขาออกจากกันมันจะขนานพื้นขนานลำตัว อันนี้เป็นโยคะกับพิลาทิสนะพี่ไม่สามารถทำโยคะ traditional ปกติโยคะได้เพราะว่า บางคนควบคุมกล้ามเนื้อการทำงานอะไม่เข้าใจมันต้องไปจัดท่าให้เดี๋ยวเรากลับมาก่อน มันเป็นพิลาทิสด้วยโยคะที่ไม่ใช่ traditional พี่ยืมท่าเข้ามาใช้ใน core body แล้วก็ให้ได้ยืดเหยียดนะคะ โอเคทีนี้เซตที่2ของท่านี้ หนูดูนะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะคะเก็บท้องนะคะ เดี๋ยวพี่ทำ2ครั้งนะคะแขนขวาขาซ้ายนะ หายใจเข้า หายใจออกกางแขนไปด้านข้างกางขามาด้านข้างหนูดูนะว่าขาพี่จะไม่อย่างนี้จะไม่อย่างนี้ขาพี่จะให้ขนานพื้น1 2ลง หนูดูทีนี้พี่จะทำข้างซ้ายนะคะหนูดูแขนนะหายใจเข้าหายใจออกหายใจมันจะแบบ action เห็นไหมแขนขนานพื้นนะคะขาขนานพื้น1 2หายใจเข้า หายใจออกขาขนานพื้น1 2เก่งท่านะคะ หนูไม่ต้องสลับข้างนะคะทำทีละส่วนแขนขวาขาซ้าย10ครั้งค่ะข้างละ10ครั้งไป เก็บท้องนะคะท้องถ้าเกิดท้องหลุดหลังจะแอน ให้ขาท่อนล่างขนานพื้น เสร็จค้างท่าค้างท่าเสร็จแล้วก็เหยียดขา อึ๊บใช่ แล้วไม่ใช่นุชต้องงอเข่าไปค้างท่าก่อนพอนุช อย่างนี้เสร็จไปอย่างนี้เสร็จใช่ไหมนุชต้องงอเข่ากลับมาแล้วก็ลงมาอย่างนี้เลย มันจะมีจังหวะล็อก
แรงเวอร์อะ
ล็อกท่าก่อนล็อกท่าปุ๊บปุ๊บมา หนึ่งสองเหยียดขามาใช่ ทีนี้เซตที่3ของข้างของท่านี้ก็คือ มาเอาท่าที่1มารวม เก็บคางชิดอกฮึบท้องเอาศอกมาชนเข่ากลับไปตรง พอตรงเสร็จแขนขวาวาดไปด้านข้างขาซ้ายงอมาด้านข้างกลางค้างไว้ แล้วก็ลงช้าๆเดี๋ยวทำข้างซ้ายให้ดูนะคะ หายใจเข้างอศอกชิดเข่าหายใจออก เหยียดแขนเหยียดขาไปให้ขนานพื้น แล้วก็วาดแขนมาด้านข้างงอเข่างอสะโพก90องศายกขนานพื้น แล้วก็ลง มองไม่เห็นโอเคไม่พักมันโอเคเดี๋ยวคะโอเคหายใจเข้าปุ๊บชน ปุ๊บมาอย่างนี้ พอเหยียดแขนไปวาดแขนไปด้านข้าง ดึงสะโพกมาดึงสะโพกมาเนี่ย แล้วก็ลง ทำทีละข้างก่อนนะคะข้างละ10ครั้งนะคะ โอเค ปึ๊บ ใช่ แล้วค่อยหุบขา ดาวน้องทำถูกไหม ถูกอยู่ใช่ไหม <laughs> มาดูไม่ทัน <laughs> โอเค ท่าต่อมาท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะรวมเอา sequence ของรอบที่แล้วมาใส่ หนูทำให้สุดมุมเลยนะ หนูดูนะคะ พอเรานั่งเหยียดขาใช่ไหม เราจะเหมือนมีคนดึงศีรษะเราขึ้นไปที่เพดาน ลำตัวจะตรง พอลำตัวตรงเมื่อไหร่ปุ๊บ ท้องเราจะเก็บทันที แขนวางขนานขานะคะ หายใจเข้า หายใจออก ขยับมานิดนึง ยกแขนขึ้น กลับมาที่เดิม หายใจเข้า หายใจออก หนูม้วนตรงนี้ลงนะ ยิ่งหนูท้องซีบไปเท่าไหร่ มันจะม้วนหลังลง เราจะให้ลัมบ้านะคะ กระดูกช่วงนี้ลงก่อนนะคะ หายใจออก 2 3 4 ใครได้ละเอียดไปละเอียดเลยนะ 5อ่ะโอเค พี่ได้6 6เนี่ยพี่หลุดละ ขาลอยละ แล้วก็ค่อยๆลง ลงไปช้าๆอย่างนี้ใช่ไหม พอเราลงปุ๊บ เรานอนแนบพื้นเสร็จปุ๊บ ขาขึ้นลอย ขา 90 องศาให้ได้ ปุ๊บ แนวนี้ ทีนี้หายใจเข้า หายใจออก ยกไปให้ได้สูงเท่าที่จะได้ 1 2 3 4เท้าไม่วางพื้นนะ5ทีนี้พอ5เสร็จนี่เอาขาใกล้ตัวเอาอกลงก่อนเอาอกลงเอาหลังลงขึ้นมาโอ๊ยขอโทษค่ะขึ้นมาเป็นตัว V ไม่ใช่แขนนะมันต้องขึ้นมาเป็นท่านี้1 2แล้วพอหนูวางขา พอหนูตัวตรงเสร็จปุ๊บก้มศีรษะลงมาก้มศีรษะลงมาก้มศีรษะลงมาเอามือแตะปลายเท้า หายใจออก แล้วกลับมาท่านี้แล้วก็หายใจเข้าใหม่ มันจะเป็นวงกลมเลยนะคะจังหวะที่หนูมาอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้พี่ค้างไม่อยู่ ทำ6ครั้งพอ sequence เนี้ยทำเซตเดียว6ครั้งเพราะว่ามันเป็นท่าต่อเนื่องนะคะ ม้วนเอากระดูกสันหลังช่วงล่างลงก่อนนะใครละเอียดให้ไปถึง7เลยนะใครไม่ได้อย่างน้อยให้ได้5นะคะจังหวะล็อกที่ค่อยๆเอาตัวลง ทำไมตาลไปเร็วจังวะพี่ดูไม่ทัน เพียวไม่ต้องเอาขาถึงพื้นเพียวล็อกที่90องศาแค่นี้แล้วเพียวก็เอาขึ้นไม่ใช่เพียวล็อก90องศาตรงนี้แล้วเพียวเอาขึ้นเอาขาขึ้น แล้วก็ลงมาล็อกค่า90ใช่5ที ปึ๊บปึ๊บจับมาเป็นตัว V ใช่ค่ะเพียวแล้วพอเพียววางขาตัวมันจะยืดขึ้นพอตัวยืดอย่าเพิ่งเพียวเพียวยืดขึ้นก่อนเพียวยืดขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บค่อยๆก้มไป ใครได้ละเอียดไป7ล็อกเลยนะ แน่ พอม้วนไปทำอีก5ล็อก นกยูงถูกไปตาล ซาร่าทำเริ่มต้นให้น้องดูใหม่นะวุ้นตาลมาดูพี่ซาร่าทำว่าตัวเองขาดตรงไหนไป ปึ๊บ โอเคเริ่มนี่ท่าเริ่มนะคะอันนี้เริ่ม
วันนี้แกทำผิดฉันจะฆ่าแก
อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่ม หนูดูนะหนูดูนะหนูขาดอะไรไป ปึ๊บปึ๊บ ขาหนึ่ง เหยียดขึ้นเหยียดตัวขึ้นเหยียดขาสอง พี่ซาร่าเก่งสวยมากสาม อ้าว กล้องพี่ซาร่านิ่งไปละ สี่ เนี่ยใช้ท้องดีมากเลยนะคะใช้ท้องใช้คอดีมากห้า ปึ๊บค่อยๆวางเอาอกลงเอาอกลงเป็นตัว V หนึ่งสองค่อยๆวางขายืดตัวขึ้น วางขายืดตัวขึ้นยืดเสร็จปุ๊บตัวตรงค่อยๆก้มเก็บคางก้มลงไปนี่คือครบหนึ่งครั้ง ทำอย่างนี้6 ครั้ง ไปสองสีพี่น้อง
เออ มีหาวด้วย
เป็นตัววี วีดีมากค่ะ
ไอ้วุ้นก็ผอมลงเว้ย ผอมเลย
โอเคค่ะ ก็คือวันนี้เป็นเรื่องของ core body นะคะ เป็นด้าน front side back side ก็คือใช้กล้ามเนื้อข้างหน้าข้างหลังนะคะ ในการฝึกวันนี้ เพราะว่าวันพฤหัสเราจะทำเป็น lateral side ด้านข้าง วันนี้หลายคน component ท่าค่ะ ค่อนข้างดีแล้วก็สวยคุมท่าได้ดี จะมีแค่บางท่าและบาง movement เข้าใจว่าเป็นเพราะความตึงตัวด้วย แล้วก็พอเราโฟกัสจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งเราจะลืมโฟกัส เช่น พอเราจังหวะนี้เราต้องเหยียดขาข้างนี้ เราก็จะไปเผลองอขาอีกข้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องพยายามเหยียดตรงให้ตลอดช่วงนะคะ เพราะว่าพี่จะเน้นในเรื่องของเขาเรียก myofascial release ก็คือ ไอ้ผังผืดที่หุ้มกล้ามเนื้อเนี่ย ให้มันยืดด้วยไปกับกล้ามเนื้อ มันจะลด tension ลงแล้วมันจะยืดเป็น flow ก็คือยืดเป็นทั้งแถบ เช่น ด้านหลังก็หลังทั้งหมด ด้านหน้าก็หน้าทั้งหมดนะคะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ก็จะเห็นว่าพอก้มแตะปลายเท้าก็จะง่ายขึ้น แล้วมันจะทำให้hamstring แล้วก็ก้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้งานมาตลอดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ ได้ยืดเหยียดด้วย โดยการทำงานผ่าน core body คือแกนกลางคือการใช้ท้อง